TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ยุค 80 90 มีอะไรดี ทำไมใครๆก็บอกว่าเป็นช่วงยุคที่มีเสน่ห์เหลือเกิน ยุค 80 90 เป็นยุคที่มีเสน่ห์และมีความโดดเด่นเฉพาะตัวไม่เหมือนกับยุคไหนๆ เป็นยุคแห่งความหลากหลายทางศิลปะ เป็นยุคที่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี วิถีชีวิต และวัฒนธรรมต่างๆ สิ่งของหลายอย่างในยุคนั้นกลับมามีค่าอย่างมหาศาลในยุคนี้และถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่จะคงอยู่ ไม่มีวันถูกลืม และจะถูกพูดถึงตลอดไปอย่างแน่นอน ซึ่งคนที่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลาดังกล่าว คงจะรู้ดีกันอยู่แล้ว ว่าชีวิตในยุคนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และอย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องที่แอดนำมานี้ เป็นคลิปที่มีชื่อคลิปว่าชีวิตกรุงเทพยุค 80 ได้ถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2564 ที่ผ่านมามีผู้ใช้งาน YouTube จากทั่วโลกเข้าไปรับชมกันแล้วมากกว่า 200,000 วิว คลิปนี้ได้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต และบรรยากาศของกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยในวันเก่าๆได้เป็นอย่างดี จากที่ได้ดู แอดคาดว่าบางช่วงบางตอนน่าจะตัดมาจากภาพยนตร์ไทยเรื่องบุญชูนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะและเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube จากทั่วโลก ทั้งไทยและเทศที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมไปกรุงเทพครั้งแรกในปี 81 ซึ่งตอนนั้นผมยังหนุ่มๆอยู่ และผมก็ได้กลับไปอีกในปี 82 และ 84 การจราจรในตอนนั้นแย่มาก และมันก็มีมลพิษอย่างหนัก เหมือนกับที่เห็นในคลิปของคุณนั่นแหละ ไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มีรถใต้ดิน ไม่มีทางด่วนที่คุณสามารถใช้เป็นทางลัด เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดได้ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยไปสนามบินดอนเมือง โดยใช้รถประจำทางในท้องถิ่น มันใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก ทุกครั้งที่รถบัสจอดที่สัญญาณไฟแดง เครื่องยนต์ก็ดับ คนขับต้องกระโดดลงไปข้างล่าง เพื่อรีบทำเครื่องให้ติดอีกครั้ง มันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะทำให้เรื่องราวหรือสิ่งต่างๆในอดีต กลายเป็นเรื่องที่โรแมนติก แต่ในกรณีของกรุงเทพ คุณจะต้องย้อนไปให้ไกลกว่ายุค 80 มากๆ เพื่อค้นหาช่วงเวลาไหนที่เมืองเมืองนี้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือวิดีโอที่สวยงามของเมืองที่ฉันรักมาก ถึงมันจะไม่สมบูรณ์แบบ สกปรก เลอะเทอะ วุ่นวาย และร้อนมาก แต่เมื่อมันสวยงามแล้ว ความงามก็เปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ ฉันดูวิดีโอเกี่ยวกับกรุงเทพมาตลอด แต่ก็ไม่มีที่ไหนที่ฉันจำได้จริงๆจังๆเลย มันคือเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นเมืองที่ฉันรู้จักเปลี่ยนไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพคือเมืองที่เป็นอมตะ การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวของที่นี่คือ รถยนต์และแฟชั่น ผมรักเมืองนี้มาก จนตัดสินใจมาเกษียณอยู่ที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอยืนปรบมือให้แบบรัวๆ จากชิคาโกเลยนะ ผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับวิดีโอสุดคลาสสิกนี้ ยกเว้น กลุ่มควันจากน้ำมันเบนซินที่เต็มไปด้วยสารตะกั่วในสมัยก่อน การเดินทางมาที่กรุงเทพครั้งแรกของผม เกิดขึ้นในปี 1993 แต่พ่อของผมเดินทางเร็วกว่า ท่านมาตั้งแต่ปี 1982 วิดีโอนี้เจ๋งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมาเที่ยวกรุงเทพบ่อยมาก เมืองนี้พัฒนามาได้ไกลจากสมัยก่อนมากๆ ช่วงเวลาที่ดียังคงมีอยู่ข้างหน้าเสมอสำหรับเมืองอย่างกรุงเทพและประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในฐานะของคนที่กำลังเดินทางไปเที่ยวทั่วไทยในตอนนี้ ผมชอบคลิปนี้มาก และในวันหนึ่งผมจะต้องกลับไปที่กรุงเทพอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว มันเป็นการรวบรวมภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด กรุงเทพเหรอเนี่ย พ่อแม่ของผมมาจากฟิจิ และมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 1985 พวกท่านมาเพื่อทำงาน และอยู่ที่นี่มาแล้ว 31 ปี ตัวผมและพี่สาวเกิดที่นี่ มันคือเมืองที่มีเสน่ห์ วุ่นวาย และคึกคักมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วน่าทึ่งจริงๆ การเดินทางมาที่กรุงเทพของฉันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1995 และอีกครั้งหนึ่งในปี 2019 ซึ่งฉันได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นหลังจากอาศัยอยู่ที่ลอนดอนมานานกว่า 40 ปี และสำหรับฉันแล้ว ฉันคิดว่าฉันคงจะไม่ย้ายไปที่อื่นอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวิดีโอที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ครั้งแรกที่ผมบินจากสหรัฐอเมริกาไปกรุงเทพ เกิดขึ้นในปี 1987 และผมก็ตกหลุมรักเมืองนี้ในทันที บ้านหลังที่สองของผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ผมเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้กลับไปที่กรุงเทพอีกครั้ง ผมจะบินจากสหรัฐอเมริกาไปที่กรุงเทพในปลายปีนี้ มันจะต้องสนุกและมีความสุขอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกในปี 1980 และภาพเหล่านี้มันก็ช่วยฟื้นความจำอันแสนวิเศษของผมที่มีอยู่ในเมืองนั้นให้กลับคืนมาอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนที่อยู่ที่กรุงเทพ มันช่างเป็นอดีตที่งดงามมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณจากใจสำหรับความทรงจำดีๆแบบนี้ ผมชอบกรุงเทพและประเทศไทยแบบในอดีตมากกว่าในปัจจุบัน ตอนนั้นไม่มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ไม่มีแมคโดนัลด์ ไม่มีเบอร์เกอร์คิง และอื่นๆ ผมได้กับภรรยาชาวไทยในปี 1980 และตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ด้วยกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่นั่นคือกรุงเทพจริงๆ ผมมีโอกาสได้อยู่ที่นั่นในช่วงเวลานั้นด้วย ตอนนั้นผมเต็มที่กับชีวิตมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพิ่งไปกรุงเทพเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง อะไรๆก็เปลี่ยนไปมาก นับตั้งแต่ยุค 80 สนามบินใหม่ BTS MRT ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนเมืองนี้ไปตลอดกาล ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้อยู่ที่นั่นในเดือนธันวาคมปี 1982 มันจะดีกว่านี้ถ้าวิดีโอได้รับการปรับแต่งในเรื่องของสีสันอีกนิด เพราะสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่สดใสและมีสีสันมาก ตอนนั้นการจราจรไม่ดีสักเท่าไหร่ ผมใช้เวลา 4 ชั่วโมงอยู่ที่หน้าสิ่งก่อสร้าง ที่ตอนนี้คือ MBK ผมนั่งอยู่ในรถของเพื่อน โดยที่ต้องดับเครื่องยนต์เอาไว้ เราออกไปกินข้าว ใช้ห้องน้ำในร้านอาหารเล็กๆ ในสยามสแควร์ คุยกับคนอื่นๆในรถคันอื่น มีโทรศัพท์สาธารณะอยู่ทุกที่ เข้าห้องน้ำต้องเสีย 2 บาท ผู้หญิงไว้ผมยาวแล้วก็มีแต่ผมสีดำ ส่วนผู้ชายไว้ผมสั้น เรือครึ่งหนึ่งในแม่น้ำเป็นเรือเป๊ปซี่ แหล่งช้อปปิ้งไฮโซคือห้างนิวเวิลด์และพันทิป รถแท็กซี่และรถตุ๊กๆ ไม่คิดค่าบริการตามมิเตอร์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คือรถเมล์ รถตุ๊กๆมีความทันสมัยขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งรูปแบบเก่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพเพื่อทำภารกิจทางการแพทย์ แต่เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ฉันเคยมาที่นี่มาพร้อมกับทัวร์ ใช่แล้ว กรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ผู้คนก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยุค 80 เป็นช่วงเวลาที่ดีของทุกประเทศจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงแม้ว่าผู้คนจะไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่ที่นั่นก็เป็นดินแดนที่มีรอยยิ้มมอบให้กับคุณนับพันๆครั้ง อาคารที่สวยงามและตึกระฟ้าก็มีไม่มากนัก ผมคิดถึงกรุงเทพแบบในอดีตนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจำได้ว่าในปี 1980 ผมถูกบังคับให้ต้องแวะพักที่นี่ในระหว่างทางไปอินเดีย และในปี 1983 ผมก็มาที่นี่อีกครั้ง ผมมาเที่ยวอยู่ในเมืองไทย 6 เดือน ผมได้พบกับภรรยาชาวไทย มันคือช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ผมคิดถึงช่วงเวลาในตอนนั้นมาก ส่วนตอนนี้มันช่างแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่านี่เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะ นอกจากน้ำมันแล้ว พวกเขาก็ยังมีเกือบทุกอย่างที่ทุกคนต้องการเพื่อการมีชีวิตที่ดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเกิด 1982 เห็นแล้วคิดถึงช่วงเวลาเด็กๆมาก สมัยก่อนนั่งแท็กซี่ยังต้องต่อรองราคากันอยู่เลย เทศกาลนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก ลอยกระทง วันสงกรานต์ วันปีใหม่ วันเด็ก และวันอื่นๆอีกมากมาย เที่ยวแบบบ้านๆ งานวัดมีหนังกลางแปลง นอนดูกันบนกระดาษหนังสือพิมพ์หรือไม่ก็เสื่อพื้น สมัยนี้สะดวกสบายขึ้น เจริญขึ้นก็จริง แต่ชีวิตไม่ค่อยสนุกเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆ คิดถึงวัยเด็กมากครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพี่น้องอยู่กันครบ ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยากลองไปใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นดูจังเลยครับ กิเลสและสิ่งล่อใจยังไม่มากเท่าทุกวันนี้ อาจจะดูน่าเบื่อถ้ามองในเชิงของคนที่ชอบหลั่นล้า แต่ยุคนั้นมันก็เหมาะสมลงตัว และมีคุณค่าในตัวเองอย่างที่หลายๆยุคไม่มี คิดถึงวันวานครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบกรุงเทพแบบในอดีตมากๆ เมืองที่ชาวชนบทส่วนใหญ่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ในฐานะที่ผมเป็นชายชราชาวไทย ดีใจที่ได้ดูวิดีโอนี้ ผมคิดถึงบางช่วงบางเวลาของกรุงเทพในสมัยก่อน แต่ผมก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่ในเมืองที่ทันสมัยแบบในตอนนี้ เวลากำลังโบยบินล่วงเลยผ่านไป และการผจญภัยครั้งใหม่ๆอีกมากมายก็ยังคงรอเราอยู่ด้วย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ